สวัสดีครับ พี่ชื่อพี่ติงลี่นะครับธนวัฒน์วิรัตพงษานนท์ครับสำเร็จการศึกษาคณะวิทยาศาสตร์ สาขาชีววิทยานะครับ จากมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ ตอนนี้พี่ทำอาชีพนะครับ เป็นติวเตอร์สอนกวดวิชา ทั้งในระดับม.ต้นนะครับ พวกข้อสอบโอเน็ตข้อสอบเข้ามัธยมปลายนะครับ แล้วก็ข้อสอบพวกม.ปลายพวก GAT 9วิชาสามัญพวกข้อสอบโควต้าหรือโอเน็ตเหมือนกันนะครับ และก็สอนทั้งในระดับมหาลัยนะครับ สอนทำพวก ข้อสอบโทอีกอย่างนี้นะครับ ก็ลักษณะหรือสไตล์การสอนของพี่นะครับ พี่จะเป็นคนที่สอนแบบค่อนข้างสบายๆง่ายๆ ชิวๆนะครับ เป็นกันเองนั่นเองนะครับ และที่สำคัญนะครับ พี่มีเทคนิคการทำข้อสอบหรือสูตร ที่ไม่เหมือนใครนะครับ เพราะพี่นะครับได้เรียบเรียงมาในแบบฉบับของพี่เอง ให้สูตรนี้เทคนิคนี้สามารถเข้าใจได้ง่ายและรวดเร็วนะครับ กว่าแบบที่เราเคยเรียนกันมาสมัยก่อน เพราะสมัยก่อนนะครับ พี่เคยไม่เก่งแล้วก็ไม่เข้าใจภาษาอังกฤษมาก่อนเหมือนกัน เคยไม่ชอบเหมือนน้องๆหลายๆคนนะครับ แต่ตอนนี้พี่สามารถทำได้แล้ว พี่จึงเข้าใจเป็นอย่างดีนะครับว่าการที่เราเนี่ยจะเข้าใจภาษาอังกฤษอย่างถูกต้องและรวดเร็ว สามารถทำข้อสอบได้ เราควรเริ่มเรียนจากตรงไหน เรียนแบบไหนด้วยมุมมองอย่างไรนะครับ ถ้าน้องๆนะครับ อยากทำข้อสอบภาษาอังกฤษให้ได้เป็นที่น่าพอใจนะครับ ขอเรียนเชิญมาเรียนด้วยกันกับพี่ติงลี่คนนี้นะครับ สวัสดีครับ